คุณพี่แนะนำตัวเองก่อนนะคะค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
คุณพี่ครับชื่อครับ
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะ นางสุพรรณมีแก้ว เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านกระตึงทะไหงหมู่ที่5 ตำบล
โอ้
ผู้ใหญ่บ้านสวัสดี
สุรินทร์ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะ
ับสวัสดี
คุณพี่ผู้ใหญ่
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บ้านมาเองเลยนะคะ
ครับ
ค่ะคุณพี่คะหนูสงสัยว่าทำไมผ้าขนหนูถึงเอามาทำกระถางได้คะไม่ไปเช็ดตัวเหรอคะ อะไรคือไอเดียที่ทำให้พี่แบบเอาผ้าขนหนูมาทำกระถางได้
นั่นน่ะสิพี่บิ๋มโอ้โห
ค่ะก็ มีความคิดที่ว่าทุกวันนี้มัน ซึ่งเรามองเห็นว่าการสร้างบ้านจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
บ้านต้องมีกระถางมีต้นไม้ ถ้าไม่มีสวนนี้ก็เหี่ยวแห้งไปเนาะค่ะอย่างนี้ค่ะ
โอ้นี่คือไอเดียใช่ไหมครับ
ก็เลย ค่ะก็เลยคิดว่าเอ๊ะ ปกติแล้วเราจะเห็น เขาทำกระถางกับปูนเฉยๆเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยคิดแตกต่างว่าผ้าขนหนูเนี่ยน่าจะทำได้ เนื่องจากสังเกตว่าเห็นผ้าที่อยู่ตามพื้นดินหรืออะไรที่เปื้อนปูนแล้วมันแข็ง
อ๋อมันแข็ง
ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ก็เลยว่าเอ๊ะมันน่าจะใช้ได้
โอ้
นี่ค่ะ
คุณพี่เข้าถึงจริงๆเลยนะคะหนูเห็นเป็นผ้าหนูก็เลอะดีกูไปทิ้งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเริ่มต้นทำครั้งแรกนี้ทำยังไงครับผม เริ่มทดลองครับ
เริ่ม
ค่ะ
คะค่ะ
ค่ะเดี๋ยว่พี่สาธิตการทำกระถาง
การใช้ปูนเราก็ใช้ปูนซีเมนต์ธรรมดาทั่วไปนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นปูนเขียวหรือปูนแดงก็ได้ค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ
การผสมปูนสมมติว่าเป็นผ้าขนหนูหนึ่งผืนอันนี้นะคะ เราก็อาจจะใช้ ปูนครึ่งขัน แล้วก็ตักน้ำผสม
แต่น้ำผสมปูนใช่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ผสมปูนค่ะ
ค่ะ
อัตราส่วนนี้ถ้าเป็นผ้าขนหนูถ้าเป็นผ้าขนหนูพื้นเดียวนี้แล้วก็ใช้ ปูนหนึ่งขันนี้นะคะ
ค่ะ
ขันหนึ่งขันค่ะ ค่ะ น้ำก็ประมาณ3 ถึง 4 แก้วค่ะ ค่ะ แล้วก็ผสมปูน เมื่อ อาจจะขั้นตอนยุ่งยากนิดหนึ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
พอแล้วนะคะ แล้วเอาผ้าชุบน้ำบิดให้มันหมาดนะคะ
ครับ
ผ้าชุบน้ำนะคะ
ชุบน้ำแล้วเอาบิดให้มันหมาดนะคะ ต้องให้เป็นผ้ามีเป็นลักษณะเหมือนผ้าขนหนูนี่นะคะ ถ้าเป็นผ้าอย่างนี้จะปูนไม่จับ
อืม
อ๋อปูน
จับ
อ๋อ
ไม่จับต้องเป็นผ้าที่มีแบบว่า
แล้วก็ มีขนมีหนานิด
มีขน
อืม
ด้วยค่ะ
ค่ะเพื่อในการดูดซับน้ำปูนเข้าไปใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ผสมเลยค่ะ
ผสมนะครับ
จะ
อันนี้คือการผสมปูนแล้วนะคะชุบเลยชุบปูนเลย
ก็ชุบปูนเลยค่ะชุบปูนได้เลยนะคะ อาจจะแห้งไป
เอาผ้ามาชุบปูนนะคะ
ค่ะ ใช้น้ำอีกนิดนึง
ใส่น้ำ
ถ้าสมมติว่ากรณีเราผสมไปแล้วอาจจะน้ำน้อยเราก็ใช้น้ำอีกก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับผ้า
ค่ะมัน ค่ะ อ๋อค่ะ
ในการซับปูนเข้าไปด้วยนะคะ
อ๋อ ครับ
ก็เลย ในเรื่องการผสมปูนกับน้ำเนี่ยจะบอกเป๊ะไม่ได้มันขึ้นอยู่ กับผ้าแล้วก็ขึ้นอยู่กับที่เราใส่ปูนใส่น้ำ
อืม
ก็มาวางกับแบบนี้นะคะ
ครับแล้วก็มีแบบพิมพ์เนาะใช่ไหม
แบบเนี้ย ใช่ค่ะแบบนี้เราก็เอาครุช้างกะละมังทั่วไปที่อยู่ตามบ้าน
ค่ะ
อื
เรือนเราก็ได้นะคะ
ม
อ๋อคืออยากได้ทรงแบบไหนก็เอาตามนั้นเลยนะคะ
อ่ะ ใช่ใช่ค่ะ ที่จุดเด่นของกระถางจากผ้าขนหนูมันคือจุดเด่นตรงที่ว่าเราสามารถดัดแปลงให้ออกแบบผ้าในรูปไหนก็ได้
ค่ะ
ครับ
มันต่างจากกระถางปูนอย่างนี้นะคะ
อืม
ค่ะใช่ค่ะหลังจากนั้นเมื่อเราเอามาวางกับแบบแล้วเราก็สามารถที่จะตกแต่งเพื่อให้มันเป็นแบบนี้ค่ะ
ลวดลาย ใช่ไหมครับ
ค่ะอันนี้คือทำ
ถ้าจับกลีบได้เลยก็เหมือนว่าชิ้นเดียวก็จะมี
ค่ะ
อันเดียวในโลก
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าขึ้นอยู่กับฝีมือที่เราจับขึ้นมา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ละวันแล้วแต่อารมณ์ที่เราจับขึ้นมาแต่ละวันแต่ละชิ้นเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วเอามาปาดอีกเพื่อให้ได้มาตรฐานของปูนเราไม่ได้ทิ้งอย่างนี้นะคะก็
อื ม
ค่ะ
ประมาณใช้ประมาณ2 รอบหรือ3 รอบ
ครับ
ค่ะ
อันนี้แกะให้มาดูตัวอย่างว่าเมื่อแห้งแล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะ
อื
ค่ะ
ค่ะ
ม
อันนี้คือยังไม่เสร็จเรียบร้อยเราก็เอาปูนมาปาดอีกให้มันแข็งแรงค่ะ
ค่ะ ปูผาอีกรอบใช่ไหมคะ
ค่ะให้มันได้มาตรฐานแบบหนาๆค่ะ
ประมาณกี่นาทีถึงจะแห้ง
โอ้ยหลาย เป็น
กี่วันครับคุณแม่อ่ะเรียกกี่วันครึ่งวันใช่ไหมครับผมโอ้
ครึ่งวันครึ่งวันครึ่งวันเลยค่ะ
ถือว่านานนะครับ
ถือว่าใช้ระยะเวลาในการทำนาน
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าทรงจำปีเนี่ย
จำปี
200 บาท
200 บาทนะครับ
นะคะ ต้นแบบนี้ก็ต้นละ300 อันนี้กลีบซ้อน
300 นะครับ อืม
150 นะคะอันนี้
ครับ
เขาเรียกว่าทรงกระดังงา
ไปทำงานนะครับ 300 บาท
300 บาทค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับทุกท่านการที่ท่านจะมีอาชีพอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะอันดับแรกท่านต้องมีใจรักในสิ่งที่ท่านจะต้องทำสองท่านต้องมีเป้าหมายกับความคิดและความต้องการของตัวเองด้วยค่ะว่าเราจะทำแบบไหนเมื่อเรามีเป้าหมายแล้ว เราก็ต้องเดินตามเป้าหมายให้ถึงที่สุดค่ะอย่ายอมแพ้ทุกอย่างมีปัญหาเมื่อมีปัญหาเราแก้ได้เราก็จะมีความสุขในงานที่เราทำค่ะ
ค่ะ